จะไปไหนคะ ฝนจะตกแล้วค่ะ ต้องไปค่ะ เดินค่ะ เดินไปหลังบ้านค่ะ เดิน แฮปปี้ทำไมสวยจัง <laughs> อิจฉาน้องเหรอ ชมน้องหน่อยก็ไม่ได้ ก็น้องสวยอะน้องเป็นผู้หญิง แบรี่ก็รูปหล่อไง โอเค โอเค ไปไปเดินไปหลังบ้านกัน ไปนะคะ ไปนะคะลูกแม่ <laughs> อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงวิ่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 งอะวิ่ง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 เดิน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 ไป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  ไปอะเปล่าไปละเปล่า ไปเดิน มาทางนี้มาทางนี้ นั่งให้เรียบร้อยดีมากแมรี่เข้าไปเร็ว อยากกินสติ๊กกินอะไรกินอะไร นั่งลงดีดี อืมอืม อยากกิน อยากกิน จุเมงมาเร็วจุเมงมา จุเมงจุเมง นี่เร็ว Come on จุเมง มาเร็วมาเร็วมาเร็วจุเมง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 มาเร็วเร็ว ไม่ยอมมาเลย มาหาหน่อยเร็วจุเมงจุเมง ลมเย็นเหรออยู่ตรงนั้น เฮ้ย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  ฮัลโหลมานี่แล้วเร็วจุเมง เมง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 
ระวังด้วยครับ
<laughs> เอาไปไหน ทักทาย จ้าเอ๋ ตามมานะจุ๊เมง สำรวจโลก อะไรเงี้ย
หมดแล้วนะเอาไปก่อน ไปแล้ว
เออ เจ๊เอ๋
อื
เฮ้ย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 
ม
ดีค่ะเดิน
อืม อืม
ชอบไหมชอบให้ก่อนไหม ไม่ชอบเหรอฮะ ไม่ชอบเหรอ <laughs> เฮ้ย ทำไมไหน มาทำไม ออกมาทำไม ไปเลยเข้าที่เดี๋ยวนี้
แต่ยิงเขาก็ยิงได้นะแต่ว่า ถ้าสองครั้ง
เดินอีกหน่อยแบรี่มาเร็ว เร็วเดินกับน้องหน่อยเร็ว อุ้ยเดินแค่มุมเดียวเอง
ไหนยังไม่เดิน
อ่ะ
ไปเดินรอบก่อน
ไปก่อนไปก่อน
เดินรอบ
ตามน้องไปเลย <laughs> อ่ะฉี่ทับกัน <laughs> จัดไป <laughs> เอาเร็ว ไปเออเดิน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 
อ่ะลุก
เดิน <laughs>
ลุก
นอนฟังเสียงอึ่งเหรอ แบรี่ ได้ยินไหมเสียงอึ่งอ่ะ แบรี่ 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 ทำอะไร แบรี่ ทำอะไร อะไรก็เกาอยู่ ก็เกาอยู่นี่ไง นอนเกา แต่ว่าใช้ อ <laughs> วัยวะพิเศษ <laughs> ในการเกาให้ ก็ใช้มือเกามันก็เหนื่อยไง แบรี่ แม่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ฮะ ไม่เกาให้แม่บ้างเลย ให้แต่แม่เกาให้อยู่นั่นแหละ พอแล้ว พอแล้วเหนื่อย <laughs> พอหยุดก็อย่างเงี้ย พอหยุดก็ทำหน้าอย่างเงี้ย เกาหนูหน่อย เกาหนูหน่อย วาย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  ฝนตกบรรยากาศดีนะคะ ได้ยินเสียงอึ่งอ่างไหมคะ ใกล้ๆ ไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน ร้องอึ่งอ่าง อึ่งอ่าง มานั่งข้างโอ่ง สองแสบกำลังจะนอนแล้วค่ะ กินข้าวเสร็จเมื่อกี้ กินอาหารเม็ดนะคะวันนี้ ก็กินทุกวันแหละ <laughs> ไม่ค่อยให้อาหาร อย่างอื่นเท่าไหร่นะคะ